อนุมัติแล้วเงินพิเศษเพิ่มเติมสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมทั่วประเทศนะครับรวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าอสสนะครับก็ได้รับเงินพิเศษเพิ่มเติมอีกคนละ สองพัน บาทนะครับเป็นค่าเสี่ยงภัยพิเศษสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลป้องกันโรคโควิดนะครับซึ่งก็จะได้ ต่อเนื่องก่อนหน้านี้ที่เคยได้รับเงินพิเศษมานะครับซึ่งรอบล่าสุด สองพัน บาทนี้นะครับก็จะได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกห้า ห้าร้อย บาท กรกฎาคม หกห้า ห้าร้อย บาท สิงหาคม หกห้า ห้าร้อย บาท และกันยายน หกห้า ห้าร้อย บาทนะครับก็เดือนละ ห้าร้อย บาท สี่เดือนก็รวมเป็น สองพัน บาทนะครับก็ ถือว่าเป็นการตอบแทนความทุ่มเทของพี่น้องอสมและอสสทั่วประเทศนะครับส่วนเงินจะโอนให้เมื่อไหร่นั้นนะครับก็เดี๋ยวรอตามขั้นตอนของงบประมาณในการโอนเงินนะครับอาจจะต้องรอสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับก็ได้เงินแน่นอนนะครับเงินก็โอนเข้าบัญชีเดียวกับที่ท่านได้รับค่าตอบแทนรายเดือนของอสมอยู่แล้วนะครับก็ใจเย็นนิดนึงนะครับได้รับเงินแน่นอนเพิ่มเติมล่าสุดก็คือคนละ สองพัน บาทนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมและอสสทั่วประเทศด้วยครับ